เสียงไซเรนแตกหักในป่าลึกที่เต็มไปด้วยความชื้น นาทีที่ตำรวจนายหนึ่งเอื้อมมือไปแตะตัวพระสงฆ์สุนัขที่หอนอยู่ก็หยุดนิ่งทันที แล้วสิ่งที่ไม่มีใครคาดคิดก็ปรากฏเงาดำขนาดใหญ่ที่เคลื่อนไหวได้กลืนกินทุกสิ่ง ตำรวจทั้งห้านายหายไปในพริบตา เกิดอะไรขึ้นบนแท่นบูชาที่ถูกทอดทิ้งแห่งนั้นความลับของป่าตรังที่กำลังถูกเปิดเผย แท่นบูชาป่าตรังความวุ่นวายและเสียงหอน อากาศยามบ่ายในป่าตรังหนักอึ้งไปด้วยความชื้น กลิ่นดินชื้นและใบไม้ที่เน่าเปื่อยลอยอวนไปทั่ว พระสงฆ์รูปหนึ่งนั่งนิ่งอยู่บนแท่นบูชาหินที่ทรุดโทรม รอบกายของท่านคือฝูงสุนัขจรจัดนับสิบตัว พวกมันเงียบเชียบผิดปกติจากที่เคยเป็น ดวงตาของสุนัขทุกตัวจ้องเขม็งไปที่พระสงฆ์ ความเงียบนั้นเป็นสิ่งที่น่าขนลุก จู่ๆเสียงไซเรนก็ดังว่ามาจากที่ไกลๆ เสียงนั้นค่อยๆดังใกล้เข้ามา พระสงฆ์ยังคงนั่งสมาธิอย่างสงบ แต่สุนัขเริ่มแสดงอาการกระสับกระส่าย เสียงหอนครั้งแรกก็ดังขึ้น เป็นเสียงที่โหยหวนและยาวนาน ตามมาด้วยเสียงหอนประสานอีกหลายสิบเสียง บรรยากาศแห่งความสงบก็พังทลายลงในทันที สุนัขหลายตัวเริ่มเห่ากระโชกใส่ป่ารอบๆ รถตำรวจสีขาวทะลุแนวต้นไม้เข้ามา เจ้าหน้าที่หลายนายกรูกันลงจากรถ พวกเขาพุ่งตรงไปยังแท่นบูชาทันที เสียงหอนของสุนัขยิ่งดังขึ้นไปอีก มันเป็นเสียงที่เต็มไปด้วยความดุดันและเตือนภัย ตำรวจนายหนึ่งก้าวไปข้างหน้า เขาเอื้อมมือจะจับแขนของพระสงฆ์ วินาทีนั้นเองความโกลาหลก็เกิดขึ้น สุนัขทุกตัวกระโดดพรวดพราดขึ้น พวกมันเริ่มวนรอบแท่นบูชาอย่างรวดเร็ว เสียงเห่าและเสียงหอนดังระงมไปทั่วบริเวณ ฝุ่นดินฟุ้งกระจายจนมองเห็นไม่ชัด ตำรวจหยุดชะงักด้วยความตกใจ พวกเขาไม่คาดคิดถึงการตอบโต้จากฝูงสุนัข พระสงฆ์ลืมตาขึ้นช้าๆ ดวงตาของท่านฉายแววที่อ่านไม่ออก ท่านไม่ได้แสดงความกลัวหรือความประหลาดใจใดๆ สุนัขตัวใหญ่ที่สุดกระโจนเข้ายืนขวางหน้าพระสงฆ์ มันคำรามเสียงต่ำอย่างน่าเกรงขาม ตำรวจอีกนายพยายามเดินอ้อมฝูงสุนัขเข้าไป แต่สุนัขตัวอื่นๆก็เริ่มขยับเข้าใกล้พวกเขา อากาศเริ่มหนาวเย็นลงอย่างผิดสังเกต กลิ่นแปลกๆคล้ายกำมะถันจางๆลอยมาแตะจมูก เจ้าหน้าที่เริ่มรู้สึกถึงความหวาดผวา ไม่ใช่แค่จากสุนัขเท่านั้น แต่จากความรู้สึกที่อธิบายไม่ได้ที่ปกคลุมป่า พวกเขาเห็นพระสงฆ์ทำมือเป็นสัญลักษณ์บางอย่าง ทันใดนั้นสุนัขทุกตัวก็หยุดนิ่ง ความเงียบกลับมาเยือนอีกครั้ง แต่เป็นความเงียบที่น่าสะพรึงกลัวยิ่งกว่าเดิม พระสงฆ์ลุกขึ้นยืนอย่างช้าๆ ใบหน้าของท่านมองตรงไปยังเจ้าหน้าที่ตำรวจ รอยยิ้มบางเบาปรากฏบนริมฝีปากของท่าน มันเป็นรอยยิ้มที่ทำให้เลือดในกายของตำรวจเย็นเฉียบ พระสงฆ์ก้าวลงจากแท่นบูชา สุนัขฝูงนั้นแยกออกเป็นทางเดินให้ท่าน ท่านเดินตรงไปหาเจ้าหน้าที่ตำรวจโดยไม่พูดอะไร ตำรวจนายที่พยายามจะจับท่านรู้สึกเหมือนถูกสะกดจิต เขาไม่สามารถขยับตัวได้ เสียงหอนจากสุนัขตัวหนึ่งดังขึ้นอีกครั้ง แต่คราวนี้เป็นเสียงที่แตกพร่าและสั้น เหมือนเสียงที่ถูกบีบคั้นออกมาจากลำคอ ตำรวจรู้สึกว่ามีบางอย่างที่ไม่ถูกต้องอย่างมหันต์ เขาเห็นเงามืดขนาดใหญ่พาดผ่านพื้นดิน เงานั้นไม่ได้มาจากต้นไม้ใดๆในบริเวณนั้น มันเป็นเงาที่บิดเบี้ยวและเคลื่อนไหวได้ แน่นอนครับจะดำเนินการเขียนต่อให้มีความยาวรวมประมาณ หนึ่งพัน คำ โดยเน้นบรรยากาศที่สร้างความรู้สึกช็อกและไม่สบายใจอย่างต่อเนื่อง แท่นบูชาป่าตรัง ความวุ่นวายและเสียงหอน ต่อ เงามืดขนาดใหญ่พาดผ่านพื้นดิน เงานั้นไม่ได้มาจากต้นไม้ใดๆในบริเวณนั้น มันเป็นเงาที่บิดเบี้ยวและเคลื่อนไหวได้ ตำรวจนายนั้นพยายามกระพริบตาถี่ๆเพื่อให้แน่ใจว่าไม่ได้ตาฝาด แต่เงาดำทะมึนนั้นยังคงอยู่ มันเคลื่อนตามพระสงฆ์ไปทุกฝีก้าว เหมือนเป็นเงาที่แยกออกมาจากร่าง พระสงฆ์เดินมาหยุดอยู่ห่างจากหัวหน้าชุดจับกุมเพียงหนึ่งช่วงแขน กลิ่นกำมะถันเข้มข้นขึ้นจนแสบจมูก เจ้าหน้าที่ทุกคนสัมผัสได้ถึงแรงกดดันที่มองไม่เห็น เหมือนอากาศรอบๆถูกบีบอัดจนหายใจลำบาก สุนัขที่อยู่รอบๆเริ่มส่งเสียงครางต่ำในลำคอ เสียงนั้นสั่นเครือและเต็มไปด้วยความเจ็บปวด ไม่ใช่เสียงเห่าที่เกรี้ยวกราด แต่เป็นเสียงที่แสดงความทรมาน หัวหน้าตำรวจพยายามรวบรวมสติ เขาเปิดปากพูดด้วยน้ำเสียงที่แห้งผาก ท่าน ท่านต้องไปกับเรามีหมายจับในคดี คดีการบุกรุกพื้นที่สงวน คำพูดของเขาฟังดูไร้น้ำหนักในบรรยากาศเช่นนั้น พระสงฆ์เอียงศีรษะเล็กน้อย รอยยิ้มบนใบหน้ายังคงอยู่ แต่แววตาของท่านนั้นว่างเปล่า ราวกับมองทะลุผ่านพวกเขาไปสู่บางสิ่งที่อยู่เบื้องหลัง โยมพวกโยมไม่เห็นหรือ พระสงฆ์กล่าวด้วยน้ำเสียงเรียบนิ่ง น้ำเสียงนั้นนุ่มนวลแต่ก้องกังวานอยู่ในหูของทุกคน ไม่เห็นอะไรครับท่าน หัวหน้าตำรวจตอบอย่างรวดเร็ว เหงื่อเย็นไหลอาบข้างแก้มของเขา พวกโยมเห็นแต่ร่างนี้ พระสงฆ์ชี้ไปที่ตัวท่านเอง แต่สิ่งที่ตามมา สิ่งที่คอยดูแลแท่นบูชานี้ ทันใดนั้นเองเงาดำที่อยู่เบื้องหลังพระสงฆ์ก็พองโตขึ้น มันแผ่ขยายออกไปจนปกคลุมพื้นที่แทบทั้งหมด บรรยากาศมืดมิดลงในทันที สุนัขทั้งหมดเริ่มหอนพร้อมกันอีกครั้ง คราวนี้เสียงหอนนั้นไม่ได้มาจากลำคอสุนัข แต่มันดังก้องอยู่ในศีรษะของเจ้าหน้าที่ตำรวจทุกคน มันเป็นเสียงที่ไม่ได้ยินด้วยหู แต่รับรู้ได้ด้วยความรู้สึก ความรู้สึกที่เต็มไปด้วยความสิ้นหวังและความเก่าแก่ ความกลัวที่แท้จริงเริ่มคืบคลานเข้าสู่จิตใจของเจ้าหน้าที่ ตำรวจบางนายถึงกับทรุดตัวลงนั่ง พวกเขาปิดหูแน่นแต่เสียงหอนนั้นยังคงไม่หายไป มันเป็นเสียงที่กำลังบอกเล่าเรื่องราวที่น่าสะพรึงกลัว เรื่องราวของการพลีชีพและพิธีกรรมโบราณที่ถูกลืมเลือน หัวหน้าตำรวจรู้สึกว่าผิวหนังของเขาเย็นเยือก เขาได้กลิ่นดอกไม้เหี่ยวแห้งและเลือดเก่าๆ มันเป็นกลิ่นที่ไม่น่าจะมีอยู่ในป่าที่ยังมีชีวิตเช่นนี้ เขาเหลือบมองไปยังพระสงฆ์อีกครั้ง คราวนี้ใบหน้าของพระสงฆ์เริ่มเปลี่ยนไป รอยยิ้มยังคงอยู่ แต่ผิวหนังของท่านดูซีดเซียวและแห้งผาก เหมือนรูปปั้นดินเหนียวที่แตกปริ สุนัขตัวที่ใหญ่ที่สุดเริ่มตะกุยพื้นดินอย่างบ้าคลั่ง มันไม่ได้เห่าใส่ตำรวจ แต่ดูเหมือนมันกำลังขุดหาบางสิ่งบางอย่าง ตำรวจทุกคนสัมผัสได้ถึงแรงสั่นสะเทือนใต้ฝ่าเท้า พื้นดินรอบแท่นบูชาเริ่มร้าวและยุบตัวลงเล็กน้อย โยมพวกโยมไม่ควรมายุ่งกับความสงบที่นี่ พระสงฆ์กล่าว เสียงของท่านเริ่มทุ้มต่ำและแตกพร่า ไม่ได้เหมือนเสียงของมนุษย์ที่ยังมีชีวิตอยู่ หนึ่งในเจ้าหน้าที่ที่อายุน้อยที่สุดกรีดร้องออกมา เขาชี้ไปที่แท่นบูชาหินที่ทรุดโทรม หินก้อนหนึ่งบนแท่นบูชากำลังไหลออกมาเป็นของเหลวสีดำ มันดูคล้ายน้ำมันดินที่ข้นเหนียว ของเหลวนั้นส่งกลิ่นเหม็นเน่ารุนแรง ตำรวจนายอื่นๆเบือนหน้าหนีด้วยความขยะแขยง ความรู้สึกอยากอาเจียนตีขึ้นมาในลำคอ หัวหน้าตำรวจมองเห็นความจริงที่น่าตกใจ แท่นบูชานั้นไม่ได้เป็นหิน แต่เป็นสิ่งที่สร้างขึ้นจากซากศพที่ถูกบดอัด สุนัขที่อยู่รอบๆไม่ได้เป็นสุนัขจรจัดธรรมดา แต่พวกมันคือผู้เฝ้าที่ถูกพันธนาการไว้ด้วยพลังอำนาจบางอย่าง เงาดำเบื้องหลังพระสงฆ์เริ่มยื่นแขนออกมา มันไม่ใช่แขนของมนุษย์ แต่เป็นหนวดหรือกิ่งก้านที่บิดเบี้ยวและมืดมิด มันเคลื่อนเข้าหาหัวหน้าตำรวจอย่างช้าๆ เป็นความเคลื่อนไหวที่เต็มไปด้วยความมุ่งร้ายอันบริสุทธิ์ ตำรวจคนอื่นๆพยายามดึงปืนออกจากซอง แต่ร่างกายของพวกเขาแข็งทื่อไปหมดแล้ว พวกเขาถูกตรึงไว้ด้วยความหวาดกลัวที่รุนแรง เสียงหอนในศีรษะถึงจุดสูงสุด มันกลายเป็นเสียงกรีดร้องของดวงวิญญาณนับพัน หัวหน้าตำรวจรู้สึกว่าลมหายใจของเขากำลังถูกดูดออกไป เขาเหลือบเห็นใบหน้าของพระสงฆ์เป็นครั้งสุดท้าย รอยยิ้มนั้นกว้างขึ้นเรื่อยๆ จนกระทั่งมันกลายเป็นช่องว่างที่มืดมิดบนใบหน้า ไม่มีดวงตาไม่มีปากมีเพียงความว่างเปล่าที่ดูดกลืนทุกสิ่ง เขาได้ยินเสียงสุดท้าย เสียงของกระดูกที่แตกหัก และทุกอย่างก็กลายเป็นความเงียบที่น่าขนลุก ฝุ่นดินที่เคยฟุ้งกระจายก็ตกลงสู่พื้น สุนัขทุกตัวหยุดเคลื่อนไหว พวกมันทรุดตัวลงนอนราบกับพื้นอย่างสงบ เหมือนไม่เคยเกิดความวุ่นวายใดๆ บนแท่นบูชาหินปลอมๆนั้น เหลือเพียงความว่างเปล่า รถตำรวจยังคงจอดอยู่ ประตูรถเปิดทิ้งไว้ แต่ไม่มีใครอยู่ภายในรถหรือบริเวณนั้นอีกต่อไป เหลือเพียงกลิ่นกำมะถันจางๆและรอยเท้าของสิ่งที่มองไม่เห็นที่เหยียบย่ำดินโคลน ป่าตรังกลับสู่ความเงียบอีกครั้ง เงียบเชียบเสียจนได้ยินเสียงใบไม้ร่วง แต่เป็นความเงียบที่หนักอึ้งและเต็มไปด้วยปริศนา ราวกับว่าทั้งผืนป่ากำลังเก็บซ่อนความลับอันดำมืดที่เพิ่งเกิดขึ้น ความเงียบที่กลืนกินปริศนาแห่งแท่นบูชา ป่าตรังกลับสู่ความเงียบอีกครั้ง เงียบเชียบเสียจนได้ยินเสียงใบไม้ร่วง แต่เป็นความเงียบที่หนักอึ้งและเต็มไปด้วยปริศนา ราวกับว่าทั้งผืนป่ากำลังเก็บซ่อนความลับอันดำมืดที่เพิ่งเกิดขึ้น กลิ่นกำมะถันและกลิ่นคาวเลือดเก่าๆเริ่มจางหายไป แต่ความรู้สึกเย็นเยือกยังคงเกาะกุมพื้นที่นั้นไว้ ไม่มีร่องรอยของการต่อสู้ดิ้นรน ไม่มีเลือด ไม่มีสิ่งใดบ่งชี้ว่ามีมนุษย์ห้าคนพร้อมอาวุธหายตัวไปอย่างลึกลับ มีเพียงรอยยุบของดินรอบแท่นบูชาที่ยังคงหลงเหลืออยู่ ร่องรอยที่ดูเหมือนเกิดจากแรงกระแทกจากภายในไม่ใช่จากภายนอก สุนัขจรจัดฝูงนั้นยังคงนอนนิ่งอยู่กับพื้น พวกมันไม่ได้ตายแต่ก็ไม่ได้หลับ หากแต่พวกมันอยู่ในสภาวะกึ่งมีชีวิตกึ่งไร้สติ ดวงตาของพวกมันเปิดอยู่แต่ไม่มีการโฟกัสใดๆ เหมือนพวกมันถูกถอดถอนจิตวิญญาณออกไปแล้ว จากนั้นแสงอาทิตย์ยามเย็นก็เริ่มสาดส่องผ่านม่านไม้หนาทึบ แสงสีส้มแดงที่ควรจะอบอุ่นกลับทำให้บรรยากาศยิ่งดูแปลกประหลาด มันส่องกระทบกับแท่นบูชาที่ดูเหมือนจะสะอาดสะอ้านขึ้นอย่างประหลาด ไม่มีร่องรอยของของเหลวสีดำข้นเหนียวที่เคยไหลออกมา ราวกับว่าหินก้อนนั้นได้ดูดกลืนทุกสิ่งกลับเข้าไปในตัวมันเอง ความเงียบนั้นดำเนินไปหลายชั่วโมง จนกระทั่งยามค่ำคืนเริ่มคืบคลานเข้ามาอย่างช้าๆ เมื่อดวงจันทร์เริ่มทอแสงผ่านกิ่งไม้ บรรยากาศก็ยิ่งเย็นลงจนผิดธรรมชาติ อุณหภูมิในป่าลดต่ำลงเร็วกว่าที่ควรจะเป็น ความเย็นนั้นไม่ได้มาจากสภาพอากาศ แต่เป็นความเย็นที่แทรกซึมเข้าไปในกระดูก ในเวลานั้นเองก็มีเสียงฝีเท้าที่แผ่วเบาดังขึ้นในป่า มันเป็นเสียงที่ไม่ได้มาจากสัตว์ป่า แต่เป็นเสียงฝีเท้าที่สวมรองเท้าหนัง เสียงนั้นหยุดลงที่ขอบเขตของลานโล่ง ชายคนหนึ่งยืนอยู่ตรงนั้น เขาคือนายไพศาลชาวบ้านที่อาศัยอยู่ในหมู่บ้านที่ใกล้ที่สุด เขาเป็นผู้ที่ศรัทธาและคอยดูแลเรื่องอาหารของพระสงฆ์รูปนี้อยู่เป็นประจำ ไพศาลมาที่นี่ทุกเย็นเพื่อถวายภัตตาหาร เขาเห็นรถตำรวจที่จอดทิ้งไว้ตั้งแต่ไกล หัวใจของเขาก็เริ่มเต้นแรงด้วยความวิตกกังวล เมื่อเขามาถึงลานโล่งเขาก็เห็นภาพที่น่าตกใจ รถตำรวจที่ว่างเปล่าสุนัขที่แน่นิ่งและความเงียบที่น่าสะพรึงกลัว เขาเรียกชื่อพระสงฆ์ด้วยน้ำเสียงที่สั่นเครือ หลวงตาหลวงตาอยู่ที่ไหนขอรับ ไม่มีเสียงตอบรับใดๆ ไพศาลเดินเข้าไปใกล้แท่นบูชาอย่างระมัดระวัง เขาสัมผัสได้ถึงความเย็นผิดปกติที่แผ่ออกมาจากแท่นหิน เมื่อเขาเงยหน้ามองแท่นบูชา เขาก็เห็นจีวรสีเหลืองเข้มพับไว้อย่างเรียบร้อยอยู่บนแท่นหิน ข้างจีวรนั้นมีบาตรพระวางตะแคงอยู่ และข้างบาตรมีสายสิญจน์ที่ถูกม้วนเป็นวงกลมอย่างประณีต ไม่มีร่องรอยของพระสงฆ์ไม่มีร่องรอยของตำรวจ มีเพียงเสื้อผ้าและเครื่องใช้ที่ถูกทิ้งไว้เบื้องหลัง ไพศาลหยิบจีวรขึ้นมาด้วยความเคารพ ทันใดนั้นเขาก็รู้สึกว่ามีบางสิ่งหลุดร่วงลงมาจากจีวร มันเป็นเหรียญทองแดงโบราณที่ถูกกัดกร่อนด้วยสนิม ด้านหนึ่งของเหรียญเป็นภาพของสัตว์ประหลาดที่มีปีก ส่วนอีกด้านเป็นสัญลักษณ์ที่เขาไม่เคยเห็นมาก่อน สัญลักษณ์นั้นดูเหมือนเป็นวงกลมที่มีเส้นโค้งบิดเบี้ยวอยู่ข้างใน ในขณะที่ไพศาลกำลังจ้องมองเหรียญนั้นด้วยความสงสัย เขาก็ได้ยินเสียงกระซิบดังมาจากข้างหลัง เสียงนั้นแผ่วเบาแต่ชัดเจนในความเงียบ เขาได้กลับคืนสู่ที่ของเขาแล้ว ไพศาลหันขวับไปทันที เขาเห็นชายชราคนหนึ่งยืนอยู่ภายใต้เงาของต้นไม้ใหญ่ ชายชราคนนี้มีใบหน้ายับย่นและสวมเสื้อผ้าแบบชาวบ้านเก่าๆ เป็นชายชราที่ไพศาลไม่เคยเห็นมาก่อนในหมู่บ้านนี้ คุณคุณเป็นใคร ไพศาลถามด้วยน้ำเสียงที่กระอักกระอ่วน ข้าคือผู้ดูแลที่นี่ ชายชราตอบด้วยรอยยิ้มที่ทำให้ไพศาลรู้สึกขนลุก รอยยิ้มนั้นคล้ายกับรอยยิ้มที่ไพศาลเคยเห็นบนรูปปั้นโบราณที่อยู่ในวัดร้าง เกิดอะไรขึ้นที่นี่ครับ แล้วหลวงตาไปไหน ไพศาลถามอย่างร้อนรน หลวงตาผู้นั้นเขาเป็นเพียงภาชนะ ชายชรากล่าวพลางก้าวเข้ามาใกล้ เขาถูกส่งมาเพื่อให้แท่นบูชานี้ยังคงมีพลังงาน เมื่อพวกตำรวจเข้ามาขัดขวางการบำเพ็ญเพียรของเขา เขาก็ถูกปลดปล่อยจากพันธะแห่งความเป็นมนุษย์ และกลับไปรวมกับองค์ประกอบหลักของสถานที่นี้ ไพศาลมองไปยังสุนัขที่นอนแน่นิ่งอยู่กับพื้น และสุนัขพวกนี้ล่ะครับ พวกมันคือผู้รับใช้ที่ถูกผนึกไว้กับเขา ชายชราตอบ เมื่อนายของพวกมันหายไปหน้าที่ของพวกมันก็สิ้นสุดลง ชายชราหยุดพูดครู่หนึ่งแล้วสายตาของเขาก็จ้องมองไปที่เหรียญทองแดงในมือของไพศาล เหรียญนั้น เขากล่าวเสียงต่ำ นั่นคือกุญแจและตราประทับของร่างแรกที่เคยพำนักอยู่ที่นี่ และเป็นสิ่งที่เชื่อมโยงกับอำนาจของป่าแห่งนี้ ไพศาลรู้สึกว่าเหรียญในมือของเขาร้อนขึ้นเรื่อยๆ เขาสังเกตเห็นว่าดวงตาของชายชราเป็นสีดำสนิท ไม่มีตาขาวไม่มีม่านตามีเพียงความมืดมิดที่สะท้อนแสงจันทร์ ความกลัวเข้าครอบงำไพศาลจนถึงขีดสุด เขารู้ทันทีว่าชายชราผู้นี้ไม่ใช่คนธรรมดา และสิ่งที่เกิดขึ้นในป่าแห่งนี้ก็เหนือธรรมชาติเกินกว่าที่เขาจะจินตนาการได้ ไพศาลกำเหรียญแน่นและถอยหลังอย่างช้าๆ เขารู้สึกได้ถึงแรงดึงดูดที่มองไม่เห็นที่มาจากแท่นบูชา แรงดึงดูดที่พยายามลากเขาเข้าไปเป็นส่วนหนึ่งของมัน เก็บเหรียญนั้นไว้ให้ดี ชายชราพูดด้วยรอยยิ้มที่น่าขนลุก เมื่อสัญญาณมาถึงเจ้าจะต้องนำมันกลับมาถวายที่แท่นบูชานี้ มิฉะนั้นความมืดที่ถูกกักเก็บไว้ก็จะถูกปลดปล่อยออกมา ไพศาลไม่รอช้าอีกต่อไป เขาโยนจีวรลงพื้นและวิ่งหนีออกจากลานโล่งอย่างไม่คิดชีวิต เสียงฝีเท้าของเขาดังกระทบพื้นดินแห้งๆเขาวิ่งผ่านรถตำรวจที่ถูกทิ้งร้าง หัวใจของเขาเต้นรัวราวกับจะทะลุออกมาจากอก เขาวิ่งไปเรื่อยๆโดยไม่กล้าหันหลังกลับไปมอง ในขณะที่เขาวิ่งหนีออกไปได้ไม่ไกล ไพศาลก็ได้ยินเสียงลมหายใจที่หนักหน่วงดังตามมา มันไม่ใช่เสียงลมหายใจของมนุษย์ แต่เป็นเสียงที่เย็นเยียบและลึกซึ้ง เหมือนเสียงของสิ่งมีชีวิตขนาดใหญ่ที่กำลังเคลื่อนไหวอยู่ในเงามืด เขาวิ่งสุดกำลังจนมาถึงขอบป่า ทันทีที่เท้าของเขาเหยียบย่ำลงบนพื้นดินที่มั่นคง เสียงลมหายใจนั้นก็หายไป เขาหยุดยืนหอบหายใจ มองย้อนกลับไปยังความมืดมิดของป่าตรัง เหรียญทองแดงในมือยังคงร้อนเผา เป็นเหมือนคำสัญญาและคำสาปที่ถูกส่งต่อมาให้เขาโดยไม่เต็มใจ ไพศาลรู้แล้วว่าหายนะที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่การหายตัวไปของตำรวจ แต่คือการกลับมาของบางสิ่งที่เก่าแก่และชั่วร้าย สิ่งที่เคยถูกผนึกไว้ในแท่นบูชาแห่งนั้น และบัดนี้กำลังมองหาหนทางที่จะกลับสู่โลกภายนอกอีกครั้ง จุดจบและจุดเริ่มต้นผู้ถือพันธะแห่งป่าตรัง ไพศาลวิ่งต่อไปไม่หยุดหย่อน จนกระทั่งแสงไฟสีเหลืองจากเสาไฟฟ้าต้นแรกของหมู่บ้านปรากฏขึ้น เขาพุ่งตัวเข้าสู่เขตบ้านเรือน ความรู้สึกเย็นเยือกจากป่าจึงค่อยๆคลายลงช้าๆเขามาถึงบ้านของตัวเองในสภาพที่เหนื่อยล้าจนหมดแรง ร่างกายเปียกชื้นไปด้วยเหงื่อแห่งความหวาดกลัว เขาไม่ได้เล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นให้ใครฟัง เพราะเขารู้ดีว่าใครจะเชื่อเรื่องเงาดำที่บิดเบี้ยวหรือหินที่ไหลเป็นของเหลว คืนนั้นไพศาลไม่ได้นอนหลับเลย เขานั่งจ้องมองเหรียญทองแดงโบราณที่วางอยู่บนหิ้งเล็กๆ เหรียญนั้นดูมืดมิดและหนักอึ้ง เป็นภาระที่ใหญ่เกินกว่าชาวบ้านธรรมดาจะรับไหว วันรุ่งขึ้นข่าวการหายตัวของเจ้าหน้าที่ตำรวจก็แพร่สะพัด ทางการประกาศว่าพวกเขาเป็นผู้สูญหายในพื้นที่ป่าสงวน ไม่มีใครพูดถึงรถตำรวจที่ถูกทิ้งไว้ ไม่มีใครพูดถึงฝูงสุนัขที่นอนแน่นิ่งอยู่บนพื้นดิน มีเพียงรายงานอย่างเป็นทางการที่คลุมเครือและบิดเบือน ไพศาลได้แต่เฝ้าดูความเงียบงันที่เข้าปกคลุมหมู่บ้าน ความเงียบที่แตกต่างจากความเงียบในป่า แต่เป็นความเงียบที่เต็มไปด้วยคำถามที่ไม่มีคำตอบ หลายสัปดาห์ผ่านไป เหรียญทองแดงนั้นถูกซ่อนไว้ในกล่องไม้เก่าๆใต้เตียง ไพศาลดำเนินชีวิตต่อไปในฐานะผู้ถือความลับที่น่าสะพรึงกลัว เขาเลิกไปทำบุญที่แท่นบูชาหินนั้นอย่างเด็ดขาด ป่าตรังกลายเป็นพื้นที่ต้องห้ามในความรู้สึกของชาวบ้านทุกคนอย่างเงียบๆ แต่ในคืนเดือนแรมคืนหนึ่งที่มืดมิด ไพศาลตื่นขึ้นมาด้วยความรู้สึกผิดปกติ เหรียญที่ซ่อนอยู่ใต้เตียงนั้นส่งเสียงสั่นสะเทือนเบาๆ เสียงนั้นดังแทรกทะลุผ่านความเงียบของยามค่ำคืน เขาเปิดกล่องไม้ออกอย่างเชื่องช้าด้วยมือที่สั่นเทา เหรียญทองแดงนั้นเรืองแสงสีแดงอมดำจางๆ ความร้อนแผ่ออกมาจากมันจนสัมผัสได้ถึงความเจ็บปวด พร้อมกันนั้นเสียงหอนที่ไม่เคยได้ยินมาก่อนก็ดังขึ้นจากที่ไกลๆ มันไม่ใช่เสียงหอนของสุนัขหรือสัตว์ป่าชนิดใด แต่เป็นเสียงที่มาจากใจกลางของป่า เสียงนั้นเต็มไปด้วยความปิติยินดีและความหิวโหยอันเป็นนิรันดร์ ไพศาลรู้ทันทีโดยไม่ต้องมีใครบอก นี่คือสัญญาณที่ชายชราตาดำเคยกล่าวไว้ เขาไม่ได้รู้สึกกลัวอีกต่อไปแล้ว แต่รู้สึกถึงความจำเป็นที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ในชีวิตของเขา เขาหยิบเหรียญนั้นขึ้นมาถือไว้ในมืออย่างมั่นคง ความเย็นจากป่าตรังเหมือนกำลังเรียกหาเขาให้กลับคืน เขาลุกขึ้นและเดินไปยังประตูบ้านอย่างเชื่องช้า ภายใต้แสงจันทร์ที่ริบหรี่ ไพศาลมองไปยังทิศทางของป่า เขารู้ว่าพันธะได้เริ่มขึ้นแล้วในตัวเขา และยุคใหม่ของแท่นบูชาโบราณก็กำลังจะมาถึง ไพศาลเริ่มก้าวเดินอย่างช้าๆออกจากบ้าน เหรียญทองแดงในมือของเขาคือจุดจบของเรื่องราวความวุ่นวายที่ผ่านมา และจุดเริ่มต้นของความมืดมิดที่น่ากลัวยิ่งกว่าที่กำลังจะแผ่ขยายออกไป